วันนี้ให้น้องสาวมาเป็นตากล้องให้ น้องสาวสวยมากเลย ทำไมสวยมากเลย
ได้
วันนี้มากินผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่าบวกหมูกรอบ อยากกินอาหารตามสั่ง
ย่างไรหมดทุกอย่าง
เป็นร้าน เล็กๆแต่โคตรก็บอกว่าโคตรแซ่บหันนี่
ร้านไรกู้แม่โลด
แอนบอกร้านไลโก้บอกครับ นี่
โลดดูป้ายข้างหน้า
อุ้ย
พิเศษบ่
พิเศษ
ได้เลย
โอเค
ได้เลย
ผมจะสั่งข้าวตั้งหากจานหนึ่ง เพราะว่าไข่ผมกินบ่เบิดผมสิห่อ นี่ ผัดเผ็ดหมูป่าบวกหมูกรอบครับผม เดี๋ยวไปหากินกันเลยครับนี่จานเบิ้งนี่โอ้
ได้เลย
นี่ สดๆเลยครับสดๆโอ้ยหอมหวนๆ ครับผมโอ้ควันแตกบึม โอ้ เปลี่ยนใจแหละเอาลาดเขาเลยก็ได้
เอา
เอาลาดเขาไปเลย120 บาทยี่แล้วแหละ เผ็ดหวานนะของผมเผ็ดหวาน พริกน้ำปลา
เผ็ดหวานนัว
ครับเผ็ดหวานนัวแมนครับถูกต้องครับ โอ้ยหัวแม่งเอ้ย มีกบมีหยังบ่มีอาหารปลามีหยังนะครับนี่ ใส่เต็มอันนี้ไปเลยนั่นแหละ โอ้โหใส่ไปครับผม ใส่ไปใส่ไป
เดี๋ยวว่าสองจานได้มั้งหัน
โอ้ย
แต่ว่าเห็ดกับเยอะ
อันนี้120นะครับผมนี่
เอาโอเค
โอ้ย ดูดูนี่โอ้ยผัดเผ็ดหมูป่าผสมตากล้องก็มาใกล้ๆ นะครับ ราดพริกเข้าไปอีก อุ้ย ผัดเผ็ดหมูป่าผสมหมูกรอบมา โอ้แซ่บ โอ้ย แซ่บแม่ง วันนี้ให้น้องสาวมาเป็นตากล้องให้ น้องสาวสวยมากเลย ทำไมสวยมากเลย จ้างตากล้องมาถ่ายให้เมาหนึ่งไว้ก่อน ครับ พี่น้อง120 บาทพี่น้องเอ้ย แซ่บ ดูดู บอกเลยแซ่บ เป็นร้านแบบ ร้านเล็กๆนะ แต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพแห้ง จานนี้ซ้ำผมกิน2 จานเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจานละ60ผมเอามารวมกัน เนี่ย น้องสาวเมื่อยเหรอ